ลองมาชมพระที่เขา ลงรักปิดทอง ซึ่งมี เนื้อหามวลสาร ก้านดอกมะลิ เพื่อให้เราได้ชมกันอีกองค์หนึ่งนะครับ ให้สังเกตนะครับในการลงรักปิดทอง องค์นี้ถูกล้างออกแต่ล้างไม่สามารถจะล้างได้นะครับเนื่องจากว่า รักเป็นส่วน หนึ่งของ เนื้อไปแล้วนะครับหรือเป็น สิ่งที่ เป็นส่วนประกอบของเนื้อไปแล้ว โดยแยกกันไม่ออกนะครับจึงไม่สามารถที่จะ แยก หรือล้างออกได้สนิทก็ ล้างได้สูงสุดก็มีเพียงอยู่แค่นี้นะครับ แต่ก็สามารถมองเห็นเนื้อพระซึ่ง ทำให้เราได้เห็นว่าเป็น ข้างในนี่เป็นเนื้อ ผสม ก้านดอกมะลิ นะครับ ที่เราว่าเป็นเนื้อสีเขียวก้านดอกมะลินั่นเอง นี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันได้มีความเข้าใจถึง พระที่ลงรักปิดทองว่ามีลักษณะที่ เรา มาชมแล้วเป็นลักษณะแบบไหนเราก็สามารถจะจดจำเอาไปเป็น ตัวอย่างได้ถ้าเราจะมาชมก็คือถ้าดูการตัดขอบคือขอบทางด้านซ้ายมือของเรานี่ก็จะยังเยอะกว่าขอบทางด้านขวามือของเราเห็นไหมครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ถ้ามาดูในเรื่องของ พื้นผิวครับพื้นผิวด้านในกับด้านนอกก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วก็คือด้านใน เป็น พื้นผิวที่ ต่ำกว่าด้านนอกนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์อกวีเกตทะลุซุ้ม เรามาสังเกตก็คือฐานที่1กับฐานที่3ก็จะสูงกว่าฐานที่2อยู่เล็กน้อยนะครับ นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จแล้วก็ลักษณะของการเอียงก็จะมีการเอียง ที่มีองศาที่พอเหมาะนะครับเนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการเอียง ที่มีองศาได้พอเหมาะ นี่เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จนั่นเองถ้าใครที่ ศึกษาเกี่ยวกับพิมพ์พระสมเด็จนะครับไม่ต้องไปดูจุดอื่นเรามาดูหนึ่งก็คือ พระสมเด็จองค์นั้นเป็นพระสมเด็จ เกตจดซุ้มหรือทะลุซุ้มนะครับ มันก็จะมีอยู่เพียง2อย่างแค่นั้นเอง แล้วเกต จดซุ้ม โดยส่วนใหญ่สิ่งที่เราเห็นก็จะมีอกกระบอกนะครับอกกระบอก จะมีเพียงบาง ส่วนน้อยของบล็อกส่วนน้อยเท่านั้นที่จะมี ทะลุซุ้มขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่ก็คืออกกระบอกก็คือจะเป็น จดซุ้มเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่จะมีไม่เกินบล็อกหรือ2บล็อกที่เคยเห็นผ่านตามา ที่ ไปทะลุซุ้มแต่ส่วนอกวีโดยส่วนใหญ่จะเป็นทะลุซุ้มแล้วก็ อกล่องนะครับอกวีแล้วก็อกล่อง จะเป็นเกตทะลุซุ้มเป็นหลักนะครับเท่าที่เห็นมา อันนั้นก็ถือว่าจุดที่สำคัญที่อยากจะนำมา เล่าฝากบรรดาญาติธรรมที่ สนใจในการเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จได้มีความเข้าใจมากขึ้น ซึ่ง คนส่วนใหญ่ พระสมเด็จก็ถือว่าเป็น พระ เครื่องที่เป็นสุดยอดของปรารถนาของทุกคนที่ สะสมพระเครื่องนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เท่าที่พบเห็น บางคนนะครับ ส่งมาให้ดู100 องค์ ไม่มีเลยสักองค์ที่เป็นพระแท้นะครับ แต่บางท่านก็อาจจะส่งมาเพียง10 องค์ มีพระแท้อยู่1 องค์ให้ได้ดูให้ได้ชมนะครับ บางท่านก็คือศึกษาบางท่านก็สะสมแต่พระที่เขาทำปลอมขึ้นมาเลียนแบบ เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง โชคดีหน่อยหนึ่งอาจจะมีพระสมเด็จที่เป็นของเกจิ ที่ท่านปลุกเสกเอาไว้ไม่เกิน 2-3 องค์เพียงแค่นั้นเองนะครับเท่าที่ผ่านมา แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นระดับเจ้าสัวหรือ ระดับ เจ้าของกิจการ เจ้าของ บริษัทต่างๆที่ มีฐานะ นะครับ เท่าที่ไป ตรวจสอบ พุทธคุณให้กับ บรรดา มหาเศรษฐี ในเมืองไทยอยู่หลายคนนะครับ ก็เป็นระดับเศรษฐี ที่มีเงินเป็นร้อย ถึงพันล้านนะครับที่ไปตรวจสอบอยู่ ก็ถือว่า ในบรรดาพระสมเด็จที่ได้มา100 องค์อาจจะมีพระสมเด็จแท้ๆอยู่ประมาณ10 องค์ พอไปเราไป นี้ให้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับแต่ละคนก็คือจะมีอยู่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่อยากจะนำมาเล่าประสบการณ์ในการ ไปจับกระแสพุทธคุณให้กับบรรดาญาติธรรมได้ ฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ พอสมควรแก่เวลาครับ